ตรัสรู้นั้นเป็นธรรมะที่สามารถทำคนให้ตรัสรู้ได้ตามจริงๆนะก็คือเมื่อไปเทศ อะไร
เทศนา
เทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรใครบรรลุธรรมเป็นคนแรก
อาจารย์
อัญญาโกณฑัญญะบอก
เอาอารมณ์
อัญญาโกณฑัญญะพอตรัสรู้เสร็จมียืนยันคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วว่าท่านตรัสรู้จริง ใช่ไหม พอยืนยันได้แล้วหนึ่งคนทีนี้ขอบวชมีพระขึ้นมาเพิ่มอีกแล้ว จากนั้นเมื่อเอาหัว เมื่อตีหัวตีระดับหัวตีระดับอาจารย์ได้แล้วจึงไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารเพราะพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระราชา พระราชานี่มีกองคลัง มีอาหารเป็นเจ้าเมืองใช่ไหมเป็นเจ้าเมืองมีอาหารทีนี้ กำราบอาจารย์ ที่จะคอยที่เป็น หัวกะทิของคนสมัยก่อนเสร็จไปหาอาหารมาให้ลูกน้องใครจะมาบวชนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ มี พระราชาเป็นกองเสบียงให้แล้ว เนี่ยความฉลาดของพระพุทธเจ้า